บางทีก็ไปกันคนหนึ่งสองคนน่ะจ่าย 12,000 แต่ถ้าเกิดว่าเหมารถไปอย่างเงี้ยมันไปกันได้ประมาณ1 2 3 4 5 คน ก็ตกคนละ 2,000 มันก็จะไม่แพงมากไง มันก็จะไม่แพงมาก ใครจะไปแม่ง ใครอยากไปแต่โอมานสวยจริงนะเธอ ฉันบอกเลยฉันเที่ยวมาหลายประเทศนะในโลกใบนี้เที่ยวมาเยอะนะยุโรปอเมริกาสวิตฝรั่งเศสเอเชียจีนไปหมดเลยฉันคนเที่ยวประเทศที่ปลอดภัยและดีที่สุดคือประเทศโอมาน ทุกคนจะเห็นฉันไปโอมานประมาณสัก10 กว่าปีมาแล้วไปเที่ยวโอมานอะ ไปรู้จักกับลูกสาวตั้งแต่ลูกสาวยังเด็กอย่าลูกสาวแก่โอมานอะฉันไปอะ แม่ดูดวงที่อาจารย์น้องนวพรลูก อาจารย์น้องนวพร ถ้าลูกอยากดูดวงกับอาจารย์น้องนวพรลูก inbox เข้ามาเดี๋ยวแม่เข้าไปตอบใน TikTok เนี่ย แม่เข้าไปเอาเบอร์ให้ใน TikTok โทรศัพท์คุยค่ะ800โทรศัพท์คุย ไม่มีการเจอตัวค่ะโทรศัพท์คุยค่ะไม่เสียค่าอะไรเสียแค่นี้ค่ะลูกทักมาเลยลูก ทักมาเลย ใคร วันนั้นนะที่ไปออกรายการแฉเนี่ยคนก็ถามแม่เยอะมากว่าอาจารย์น้องนวพรเป็นใครอ่ะ ก็คนที่แม่ดูดวงด้วยมาตลอด20 ปีดูแม่นๆเลยอ่ะที่เขาบอกให้แม่ไปตัดกระเดือกแล้วจะได้เงินอ่ะ เนี่ยก็ไปตัดกระเดือกยังบวมอยู่นะเนี่ยอันนี้ยังบวมอยู่ หมอบอกให้นวดๆหน่อยๆแล้วก็นวดๆคึงๆ เห็นแม่แล้วมีความสุขเหรอโธ่ขอบคุณนะเธอ @AUN8 เลยค่ะหนู A น้อง A แอพิส A วงกลมแล้วก็ AUN แล้วก็เลข8เลยค่ะ แต่ใน TikTok ก็มี return_official ใน TikTok นะเธอ return_official ใน TikTok เลยค่ะทักไปแล้วมาเลยค่ะแม่สวยขึ้นมาก แม่ทำหน้าน้องนนท์ ใน TikTok ก็ return_official เลย แม่ตอนเสื้อตัวนี้ซื้อมาตอนนั้นยังแน่นๆอยู่นะแต่ตอนเนี้ยยุบลง เสื้อหลวม แล้วก็ใส่ครั้งเดียวเนี่ยใส่ครั้งเนี้ยครั้งที่สอง ใส่ไปงานอะไรไม่รู้ครั้งหนึ่งอ่ะอันนี้ครั้งที่สอง แม่น่าจึ้งจริงๆถ้าน่าจึ้งจริงๆก็ต้องบอกโรงพยาบาล W ต้องไปขอบคุณโรงพยาบาล W ที่ทำให้แม่สวย นี่ยังตรงนี้ยังไม่ยุบนะ ตรงนี้ยังไม่ยุบนะ เนี่ยตรงนี้ยังไม่ยุบแต่ก็ปล่อยมันเถอะมันเพิ่ง 8-9 วัน สวยขึ้นจริงๆโอ้โหก็หลายคนก็จะบอกแม่สวยขึ้นเราก็ดีใจนะที่หลายคนก็บอกว่าแม่สวย ก็ยอมรับว่าสวย เสียงก็เมื่อเช้าแหบ เมื่อเช้าว่าเสียงแหบพูดแหบนี่หายแล้วปกติแล้ว สุขจิตบอกสวยมากขอบคุณนะคะ สวยทั้งตัวมือแขนตึงเป๊ะ เป็นคนที่เหมือนคนแก่ที่มือตึงอ่ะมือก็สวย แต่หน้าเนี่ย คือหน้าคนแก่อายุ70ที่ไปทำศัลยกรรมมาแล้วหมอเก่งมันสวย ทำที่โรงพยาบาล W นะคะทำที่โรงพยาบาล W ค่ะแล้วก็ตัดกระเดือกเนี่ยตอนนี้ก็ลูกกระเดือกไม่มีแล้วนะแต่อันเนี้ยมันเหมือนมันบวมอยู่ คุยกับหมอหมอบอกเอามือคึงๆนวดๆได้ เนี่ย เรามันไม่เจ็บแล้วไงวันนี้มันเป็นวันที่8แล้วไง อายุจะ70แล้วเธอ นึกว่า40เมเธอก็พูดนอนน้องนน พูดเกินไปหรือเปล่าโสรดา เธอลองนึกดูสิว่าพวกเธอเนี่ยเห็นฉันตั้งแต่พวกเธอยังเดินเตาะแตะอยู่เลยไหม แล้วปีนี้พวกเธออายุเท่าไหร่ ถูกไหมเธอ เห็นฉันตั้งแต่พวกเธอยังเด็กๆอยู่อะ แล้วปีนี้ฉันอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ ถูกไหม คิดว่า40กว่าโอ้โหปากหวาน จะออกไปไหนเหรอคะน้องอ้วนโอ้ยใครเนี่ย อีชอยออีแปะซากูจะไปดูไอ้นี่ กูจะไปดู ไอ้นี่ประกวดมิสเตอร์อะไรนะซูปราเหรอมิสเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยกูก็ไม่รู้ว่ากูลืมชื่อ แม่ดูแลตัวเองดี จริงๆเห็นมานาน เธอรู้ไหมคนแก่บางคนเนี่ยเห็นเขาบอกเขาตั้งแต่เขายังไม่แต่งงานเลย ไปดูผู้ชาย อีแป๊ะจริงๆกูไม่ได้ตั้งใจจะไปเลยอีแม่เล็กเขาอยากไปกูก็อาไปด้วย วิตซีดีท็อกกับกาแฟรีเทิร์นพุงยุบหายโยโย่แม่อ้วน ใช่ค่ะ วิตซีขี้แตกกินคืนละเม็ด แบนเลยค่ะ ขายแค่200เองมึง มันถึงขายดีมากอ่ะเป็นแสนแสนห่อล้านล้านห่อ วิซีดีท็อก อีแป๊ะเมื่อวานนี้กูเห็นมึงนะ มึงตัวใหญ่กว่ากูนะเดี๋ยวนี้อีแป๊ะ เมื่อก่อนอีแป๊ะเนี่ยตั้งเมื่อก่อนมีชั้นอีแตงโมนิดาอีแป๊ะเนี่ย ไปนู่นไปนี่กันน่ะ อีแป๊ะเนี่ยตัวเล็กแต่อีแตงโมกับอีแป๊ะเนี่ยตัวเล็กกูเนี่ยตัวใหญ่สุดเลยอะ ตอนนี้มึงตัวใหญ่กว่ากูนะเมื่อวานกูเห็นมึงอะ กินน้ำพริกกันสิ อีนี้เขาขายน้ำพริกกินน้ำพริกเองอะตัวใหญ่เลยอะ อ้วนอร่อย อีแป๊ะมึงดูสิกูควรจะติดโบอันนี้ไหมเนี่ย ติดหรือไม่ติดบอกสิ ฟังพี่อ้วนแล้วมีความสุขเรื่องจริงเหรออ๋อไม่ติดอ่ะโอเค ติดเลยสวยเห็นไหมติดอีนี่ติด ติดสอง สุ <laughs> อ่ะติดหรือไม่ติดมันจะดูเป็นคนแก่บ้าบ้าบอไหม ครีมแก้ฝ้าปลาดาวเลยลูกเข้าไปใน TikTok return _official เลยค่ะติดหรือไม่ติด ติดหรือไม่ติดอ่ะพูดมาเลย อ๋อก็รีเทิร์นรอขอติดใช่ไหม อ๋อมันเยอะไปเห็นไหม ใช่พอคำนี้ต้องเห็นไม่ติดอ่ะกูเอาออกแล้ว เพราะเมื่อตอนไม่ติดทุกคนก็บอกสวยอยู่แล้วเสือกอย่าเสือกไปติดดีกว่า ไม่ติดเห็นไหมไม่ติดเห็นไหมเออโอเค มันใหญ่เกินอ่ะโอเค <laughs> สวยคนละแบบ โอ้ย อ๋อใช้รีเทิร์นแล้วสวยมีแต่คนชม แต่งหน้าเองทำผมเองสิอีแปะ มึงไม่รู้หรอกกูคือเกศสยาม พลโตจัตวามาลี เตรียมไปเล่นดัมมี่อะไรวะ มินตราบอกนี่เธอพวกเธอรู้ไหมฉันคือ ศิษย์เกศสยามนะที่มาเป็นครูเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะ หวัดดีครับลุง อ่ะ โอ้อย่าพูดอย่างนี้เลยเธอ อย่ามาบูลลี่คนแบบนี้เลยมันไม่ดีหรอกเธอ อย่าว่าคนแบบนี้อย่าเธอจำไว้นะอย่าเอาปมด้อยของคนมาพูดในโซเชียล เธอจำไว้เลยนะ คือการที่เราเป็นอย่างเงี้ย เราก็รู้ตัวว่ามันไม่ใช่เพศสภาพที่แท้จริงของเรา ไม่บล็อกหรอกปล่อยไม่บล็อกแต่ว่าอยากจะให้เขา รู้ สมมุติว่าเราเนี่ย เป็นคนเตี้ยสมมุตินะว่าคุณเสือกๆเนี่ยเป็นคนเตี้ย แล้วมีคนไปล้อคุณว่าเตี้ยเตี้ย ไอ้เตี้ยอีเตี้ยเงี้ยเราจะรู้สึกว่ายังไง ถูกไหม เราจะรู้สึกว่ายังไงแล้วตอนนี้อย่างเงี้ย เวลาเรามาเรียกลุงอย่างเงี้ยมันคือการเหยียดคนอื่นเขา อย่าไปพูดอย่าไปทำแบบนี้ จริงๆเพราะอย่าลืมนะมนุษย์เรามันมีปมด้อยหมดอะ บางทีครอบครัวเรามีปมนั่นปมนี่ปมนี่ปมนั่นพี่น้องพ่อแม่เรา มีปมอะไร แล้วถ้าเกิดว่า มีคนน่ะ ไปเหยียดอย่างเงี้ย เราก็ไม่ชอบ ขอโทษค่ะ ไม่ได้อะไรหรอก ไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าบางทีแบบ มันสวัสดีป้าป้ายังไม่เป็นไรพอสวัสดีลุงเสร็จปุ๊บมันดูเป็นเหยียดแล้วก็ มันเป็นการไม่เคารพเพศสภาพของอีกคนนึง เข้าใจไหม ไม่ใช่เราสนใจเพราะเขาดูเราแล้วเราก็ไม่เป็นไรหรอกจบไปเขารู้ตัวไง เดี๋ยวมันกลายเป็นเหมือน เราจะไปทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูด ที่เราไม่ได้ตั้งใจ เราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นคำพูดที่ทำให้คนอื่นน่ะเขาเจ็บปวดอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ดีถูกไหม ไม่เป็นไรหรอกเสือกๆไม่เป็นไรหรอกเอาเหอะเหมือนเดิม อยากดูก็ดูฉันเถอะมีประโยชน์เธอฉันเป็นคนมีประโยชน์กับสังคมนะ ฉันเป็นคนมีประโยชน์กับสังคมเพราะว่า จะ <laughs> นี่บอกสวยขนาดนี้เรียกพี่สิคะ <laughs> เรียกอะไรก็เรียกไปเถอะ เรียกก็เล่นละครเป็นยายอ่ะไม่เป็นไรเธอคุณเสือกไม่ต้องขอโทษหรอกไม่เป็นไรหรอกเธอ เดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจอาจจะแบบอยากพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ยอยากพูดเล่น สวัสดีทุกคนค่ะ ช่วงนี้ไม่เห็นพี่อ้วนเล่นละครเลยเหรอ ละครเพิ่งจบไปก็เรื่องไอ้นี่ไงเธอ ชะตาหงส์อ่ะเพิ่งจบ แล้วก็ละครรีรันตอนนี้มีสองเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวกับเพื่อนรักเพื่อนร้าย สองเรื่อง แล้วก็กำลังจะถ่ายอีกเรื่องหนึ่ง สัญญารักธาตุพนมเดือนเนี้ยถ่ายละ สัญญารักธาตุพนม แล้วก็ปลายปีถ่ายอีกเรื่องหนึ่งละครพีเรียดโบราณ แล้วต้นปีถ่าย Netflix ขอบคุณน้องโกดกู๊ดลักนะคะ วันนี้แต่งสวยใช่ไหม โอ้ ไปพูดเล่นที่ <laughs> แม่แนะนำลิปหน่อย ลิปแบบเป็นลิป matte ของเลฟลอน แล้วก็ เป็นลิป matte ของเลฟลอน แล้วก็อันเนี้ยมันเป็นของซูเปอร์สเน็กอ่ะ อันเนี้ยขโมยอีนั่นมา อีเกม มันจะเป็นวอลเงา แต่มันสวยจริงอันเนี้ยดีดี ทาทับลิปสีชมพูของเลฟลอน แล้วก็อันเนี้ยมันสวยๆเนี่ยน่าไม่น่าจะแพงอีเกมช่างแต่งหน้า มันมาแต่งหน้าที่บ้านแล้วก็ มันมาแต่งหน้าที่บ้านแล้วก็ขโมยมันไว้ ถามว่าไปงานกี่โมงอีเวนกูไม่เห็น เนี่ยเดี๋ยวเขามารับเนี่ย อยากทำตามาก โรงพยาบาล W สิคะ หนูเข้าไปที่ TikTok หรือว่าไปหาโรงพยาบาล W อยู่เลียบทางด่วนนะ แล้วหนูก็เข้าไปเนี่ย หาคุณหมวย คุณหมวย ค่ะอยากทำตา